สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธนสถิตพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อทองคำจะถูกจัดเป็นสินทรัพย์เทียบเท่าเงินสดในปี 2022 นะครับจะส่งผลอย่างไรนะครับ ที่ไปที่มาเกิดจากอย่างนี้ครับ จริงๆในช่วงวิกฤตซับไพรม์ที่ผ่านมาปี 2008 เนี่ยนะครับก็ มีสถาบันการเงินทั่วโลกเลยนะครับร่วมกันกำหนดมาตรฐาน นะครับเพื่อควบคุมความเสี่ยงของพวกธนาคารต่างๆทั่วโลกดีกว่าให้มั่นคงปลอดภัยโดยการจัดเกรดของสินทรัพย์แต่ละประเภทออกมา เพื่อเป็นตัวตั้งต้นในการกำหนดเกณฑ์ในการควบคุมความเสี่ยงของแต่ละสถาบันการเงินอีกทีหนึ่ง ก่อนหน้านี้ทองคำนะครับถูกจัดอยู่ในสินทรัพย์ทางการเงินประเภท3ดีกว่าสินทรัพย์ทางการเงินนะครับที่ประเมินมูลค่ายากเพราะว่าราคาทองคำมันผันผวนถูกไหมหรือว่าหนี้สินที่มีสภาพคล่องต่ำก็จัดอยู่ในเกรดนี้นะ เลเวล2นะครับก็คือว่าเป็นทุนสำรองที่ธนาคารไม่ได้เปิดเผยพวกหนี้ด้อยสิทธิ์หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินรูปแบบที่มันผสมผสานแบบพวกไฮบริดหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ ต่างๆนะครับแต่ว่าธนาคารเนี่ยไม่ได้เปิดเผย แล้วก็มาสินทรัพย์ที่เป็น tier 1นะเลเวล1เนี่ยคือถือว่าเป็นทุนหลักของธนาคารต้องเปิดเผยยกตัวอย่างเช่น เงินสดจริงๆวางเลยให้รู้เลยนะครับซึ่งสินทรัพย์ที่อยู่ในเลเวล1เนี่ยเขาเรียกว่าความเสี่ยงต้องเป็นศูนย์หมายความว่า ตรงนั้นอ่ะมันห้ามด้อยค่าแล้วอ่ะคือมันด้อยค่าไม่ได้มันต้องมีมูลค่าเท่ากับที่วางสมมติว่า มันวางอยู่100บาทมันก็ต้องมีมูลค่า100บาทซึ่งตอนเนี้ยทองคำเนี่ยในปี 2022 เนี่ย1มกราเนี่ยครับจะถูกจัด จาก tier 3ขึ้นมา tier 1ผมเรียกว่าเป็นสินทรัพย์เทียบเท่าเงินสด คราวนี้ คำถามคือจะส่งผลอย่างไรนะครับถ้าพูดถึงระยะสั้นนะ ราคาทองคำน่าจะผันผวนเพราะอะไรคืออย่างนี้ในโลกเราเนี่ยจะมีทองคำที่ investment นะครับก็คือหรือว่าตลาด future นะตลาด option นะครับ future option เนี่ยตลาดอนุพันธ์เนี่ยซึ่งเป็นการที่ ซื้อขายเขาเรียกว่า ใช้ leverage ใช้เงินกู้ นะครับซึ่งสูงเนี่ยซึ่งการที่ในตลาดพวก future option พวกนี้มีการซื้อขายเนี่ยมากกว่าซื้อขายทองคำจริงอยู่ประมาณ400เท่า เพราะฉะนั้นเมื่อถูกมาตรฐานนี้เข้าไปควบคุมดูแล ก็หมายความว่า จะต้องมีการกันเงินสำรองมากขึ้นแสดงว่าไอ้ที่เทรด future เป็นเงินกู้เยอะๆเนี่ยอาจจะต้องวางเงินสำรองเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไร มีโอกาสนะที่ในตลาด future เนี่ยจะถูกเกี่ยวกับทองคำทั้งหมดเนี่ย future option เนี่ยนะครับจะถูกขายออกมาบางส่วน เขาเรียกว่าเป็นการลดเงินกู้อ่ะแต่ก่อนกู้เงินมาเล่นเยอะตอนนี้เฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะทองคำถูกจัดเป็นสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่งแล้วเพราะงั้นคุณต้อง ถ้าคุณไม่เอาเงินมาวางมากขึ้นถ้าคุณไม่เอาเงินมาวางมากขึ้น คุณก็ต้องเทรดน้อยลงอ่ะให้เลือกอย่างนี้ดีกว่า อันเนี้ยนะครับซึ่ง ระยะสั้นนะเลยทองคำอาจจะผันผวนนะเพราะว่าในการซื้อขาย Gold Future เนี่ยจะส่งผลต่อทองคำจริงด้วย แต่ในระยะยาวเนี่ยมันก็ทำให้ทองคำเนี่ยนะครับ ยิ่ง น่าถือครองมากขึ้นไปอีกเรียกง่ายว่าเขาถูกอัปเกรด อารมณ์ประมาณว่าต่อไปเนี่ยทองคำเนี่ยถ้าไม่ได้มีการเลื่อนมาตรการนี้นะแสดงว่าทองคำจะถูกใช้แทนเงินสดได้เลยถูกไหม จากสถาบันการเงินทั่วโลกนะ เนี่ย BCBS เนี่ยร่วมกันนะครับกำหนด ซึ่งดีมากสำหรับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะอ่ะ คราวนี้มาดูในส่วนของทิศทางราคาทองคำเกิดอะไรขึ้นถ้าในกราฟรายวันเนี่ยถือว่ากราฟเป็น pattern sideway ถ้าในกราฟราย week เนี่ยถือว่า เป็นในช่วงที่เรียกว่าเป็นการย่อในแนวโน้มขาลงคือถ้าทองคำย่อรอบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ลงไม่ถึง 24,510 เนี่ย <laughs> จะกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบแข็งแรงเนื่องด้วยสภาวะที่เงินเฟ้อสูงขึ้นเรื่อยๆและจะมีการลด QE เนื่องจากเงินเฟ้อเนี่ยเราต้อง ไปลุ้นเอาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ การลด QE แล้วทำให้ปริมาณเงินในระบบน้อยลงพร้อมกับมาตรฐานการ เพราะเราจะลด QE ภายในปีนี้ถูกไหมภายในปีนี้นะครับแล้วก็ส่งผลจริงๆก็คือปีหน้าแล้วปีหน้าถ้าเกิดมาตรฐานนี้ใช้อีกก็จะ มีถูกบังคับว่าใช้เงินกู้เล่นได้น้อยลงอีกสำหรับสินทรัพย์ประเภททองคำ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าราคาทองคำพอเงินมันออกจากระบบเขาเรียกว่าเงินไหลออกอ่ะมีโอกาสที่มันจะเป็นการย่อตัวระยะสั้นใช่ไหมสินทรัพย์มีโอกาสที่จะย่อตัวระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังไว้หน่อยแล้วกันนะน่าจะมีการผันผวน อย่างที่บอกนะครับแต่ระยะยาวดีแล้วล่ะ คราวนี้ทิศทางทองคำก็เลยถือว่าโอเคดีแต่ว่าพอเราดูกราฟเทคนิคตรงนี้ทองคำเนี่ยเราเลยอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับขออนุญาตขายของสักนิดนึงก่อนหน้านี้นะครับใครที่สนใจซื้อทองคำผ่าน efingo นะสามารถซื้อได้ย้ำว่าใครที่สนใจซื้อทองคำผ่าน efingo เนี่ยโดยมีเป้าหมายซื้อทองคำเพื่อเป็นการ ผมนึกว่าซื้อทองคำเพื่อประกันความเสี่ยงแล้วกันนะเราไม่รู้หรอกว่าวิกฤตทางการเงินจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเราไม่รู้ว่าเงินเฟ้อจะ bubble จริงไหมเมื่อไหร่แหละแต่ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยทองคำจะช่วยป้องกันความเสี่ยงซึ่งเทรนด์ของโลกเนี่ยอย่างเช่นธนาคารกลางเนี่ยก็สะสมทองคำมากขึ้นด้วยเหตุผลอย่างที่บอกแล้วตอนนี้ก็มีการเลื่อนเกรดก็ถือว่าเป็นการปลอดภัยไม่อยากให้เอาเงินลงทุนทั้งหมดมาซื้อทองคำทั้งหมดนะแต่สำหรับใครที่ต้องการออมเพื่อป้องกันความเสี่ยงหรือว่ามีการแบ่งกำไรจากการลงทุนสินทรัพย์ประเภทอื่นแล้ว มาซื้อทองคำเหมือนการซื้อประกันความเสี่ยงอันนี้โอเควิธีคิดนี้นะครับซึ่งทองคำใน efingo เนี่ยนะครับซื้อขายคล้ายหุ้นนั่นแหละนะครับมี bid offer เห็นไหมซึ่งราคาซื้อขายเนี่ย ต่างกัน 9 บาทถูกกว่าสมาคมทองคำเพราะว่าสมาคมทองคำเนี่ยราคาซื้อขายต่างกัน100 บาท อ่ะก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบแล้วกันนะเข้ามา ซึ่งเราก็ซื้อขายกันให้ดูทุกวันพุธเนี่ยนะครับคราวนี้ของเดิมเนี่ยผมตั้งส่งคำสั่งซื้อไป 27,350 เพราะกะว่าทองคำเนี่ยมันเกิดสัญญาณขายแหละในกราฟ day แล้วคิดว่ามันจะย่อบ้างแต่ปรากฏว่ามันไม่ย่อแล้วมันดีดขึ้นมันทำ sideway แล้วก็คำสั่งเนี่ยก็ครับก็ ส่งคำสั่งซื้อไปแล้วเห็นไหมเนี่ย 0.04 เนี่ยเมื่อวันที่ 1 กันยาวันที่เราบันทึกวิดีโอไปรอบหนึ่งนะครับ 27,350 ซึ่งยังไม่ได้ action หมายว่ายังไม่ match นะครับ ซึ่งefingo เนี่ยสามารถซื้อขายได้ 24 ชั่วโมงนะครับ อ่ะนี่ให้ดูเห็นไหมเป็นสีเขียวอยู่แต่วันนี้เห็นทีแล้วว่าจะรอไม่ได้เพราะว่ากราฟเทคนิคเปลี่ยนเป็น sideway แสดงว่าเราอาจจะต้องทยอยซื้อไปอีกไม้หนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นอยากกันนั้นเลยก็ซื้อไปเลย 27,868 เคาะไปอีก นะ เนี่ยแล้วก็สามารถตั้งเวลาวันหมดอายุได้เหมือนกัน นะอันนี้คำสั่งนี้ก็ จริงๆไม่ต้องตั้งก็ได้ <laughs> เพราะจริงๆตั้งใจจะ match เลยอยู่แล้ว นะครับ โอเค อ่ะ ซื้อสำเร็จเรียบร้อยบันทึกนะ เปลี่ยนเป็นสีดำก่อนเพราะว่าซื้อแล้วนะครับออเดอร์ที่ยังไม่ซื้อก็ เอาไว้รอนะครับส่วนใครที่สนใจ เรียนกลยุทธ์การแบ่งซื้อแบ่งขายทยอยไม้ใช้เทคนิค pricing zone ก็ มีโอกาสก็ไปตามคลิปวันพุธนะผมจำไม่ได้ละคลิปไหนขออภัยด้วยนะ อ่ะ อันนี้นะครับก็ถือว่าจบไปนะสำหรับ เกี่ยวกับทองคำนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ตามนะครับเหมือนเดิมจริงๆวันนี้นะครับเราก็ต้องอัปเดต fund flow โลกด้วยคราวนี้มีสิ่งที่แบบน่าสนใจจะต้องติดตาม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปดู global flow สักนิดหนึ่งนะครับเราก็เนื่องจากโปรแกรม efin Stock Pickup เนี่ยสามารถใช้ข้อมูลกองทุนได้ละ Template Go Flow เนี่ยนะครับ global flow เนี่ยโดยที่เป็นที่ผมใช้ส่วนตัวนะผมใช้ข้อมูลกองทุน ในการดูว่าตอนนี้ Fund Flow โลกเป็นอย่างไรบ้างซ้ายสุดเนี่ยก็คือเป็นข้อมูลของ Commodity ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Commodity เนี่ยกลับมาขาขึ้นนะ ทั้ง Soft ทั้ง Hard Commodity นะกลับมาขาขึ้นนะครับแล้วก็ ETF ของหุ้นยุโรปเนี่ยกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นด้วยนะแม้ถึงจาก sideway สักพักหนึ่งตอนนี้มาเป็นขาขึ้นละ NASDAQ ก็ New High นะเป็นขาขึ้นนะครับหุ้นจีนก็ rebound นะครับHealthcare ก็ขึ้นนะครับ พวกหุ้นเทคโนโลยีก็ขึ้นนะครับเรียกง่ายว่าตอนนี้โอ้โห bullish กันใหญ่เลยนะสินทรัพย์ที่เราเล็งไว้ทั้ง6ประเภทเนี่ยขึ้นหมดเลย คราวนี้มาดูที่น่าสนใจก็คือว่า คราวนี้ก่อนหน้านี้เรารีวิวไปแล้วว่าปรากฏว่าเฮ้ยหุ้นไทยอ่ะมันขึ้นมากกว่า หุ้นทั่วโลกอีก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าสนใจยังไงเราก็เลยพาไปดูฟังก์ชันตัวนี้ Template ตัวนี้นะครับ Bond Ranking ซึ่ง Bond Ranking เนี่ยก็คือเรามาดูว่าเฮ้ย ranking 6 เดือน 3 เดือนดูกองทุนอะว่ากองทุนบอนด์ประเภทไหนที่สร้างผลตอบแทนดี ซึ่งถ้าเราตามกันในพุธที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงว่านี่เลยตัวนี้เลยก่อนนี้บูมมากนะครับ US Short Term Fixed Income ให้ผลตอบแทนเยอะติด top top เลย แต่ว่าตอนเนี้ยนะครับถ้านับมาในรอบ 6 เดือนเนี่ยไม่ใช่แหละนะครับแล้วก็พอเรานับกันในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวเปลี่ยน นะสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรครับนี่ตอนเนี้ยในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบอลนะครับกลายเป็นว่าเห็นไหมกลายเป็นของกรุงศรี Emerging นะครับ Local Investment ถ้าเราไปดูพอร์ตข้างในก็จะเป็นพวก จีนอะไรพวกนี้นะ โรมาเนียอะไรเงี้ยคือลงทุนแต่บอลในประเทศ แถบเอเชีย แล้วก็ตลาดเกิดใหม่แอฟริกาเงี้ยนะอะไรพวกเนี้ยนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าตอนเนี้ยถ้าถามว่าในระยะสั้นเนี่ย ต้องบอกว่า ตราสารหนี้ของพวกบอลขนาดเล็กพวกนี้มัน strong นะเดือนหนึ่งมันขึ้นมา 1%กว่าคุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยนี่เยอะแล้วนะสำหรับบอลนะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คืออะไรคือมันมาเทียบเคียงกับตลาดหุ้นไทยสำหรับใครที่มีโอกาสเคยเรียนคอร์ส Fund Flow and Asset Allocation เนี่ยจะเข้าใจว่า เฮ้ย การที่เวลาเราจะไปลงทุนประเทศใดเนี่ยเราต้องกังวลค่าเงินนะ แล้วเราต้องเริ่มจากการคาดการค่าเงิน เสร็จแล้วเราจะเข้าไปซื้อ ลงทุนบอนด์ประเทศไหนเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าค่าเงินประเทศนั้นต้องดี ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีลักษณะที่ดีตรงที่ว่าต่างชาติเนี่ยวันนี้ซื้ออีก 7,000 กว่าล้านนะ 7,000 ล้านถูกไหม ซึ่งต่างชาติซื้อเยอะมาก ซึ่งการที่ซื้อเยอะตอนนี้เราค่อนข้างลังเลว่าต่างชาติเนี่ย เขาซื้อจริงจังหรือว่าเขาจะมาหลอกเราเหมือนที่ผ่านมา คราวนี้เราก็เลยต้องไปดูตราสารหนี้แต่ว่าตราสารหนี้เนี่ยต่างชาติอ่ะเคยซื้อตราสารหนี้ไทยไปเยอะพอสมควรเลยอ่ะ ในเดือน 7 เดือน 8อ่ะใช่ป่ะเดือนตั้งแต่เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6อะไรเงี้ยซื้อไปหลายหมื่นล้านเลย เราก็เลยคาดการณ์ว่าเงินบาทน่าจะแข็งค่านะครับแต่พอดีเรามาเกิด โรคระบาดซ้ำอีกระลอกนะครับก็ทำให้มันแผ่วไป แต่ตอนนี้เงินบาทไทยก็กลับมาแข็งค่านะแล้วบอลพวกตลาดเกิดใหม่ก็แข็งค่านะแล้วการที่ ต่างชาติกลับมาซื้อเนี่ยมันก็เลย น่าสนใจว่า เฮ้ย fund flow รอบเนี้ย มันจะไหลไปเข้าตลาดเกิดใหม่ไหมหรือว่ามันจะเข้าเฉพาะตราสารหนี้แต่ว่ามันไม่ได้ไหลเข้าหุ้น คือมันจะมี concept อย่างนี้ผมอันนี้เคยดูจริงๆแล้วเงินมันก็ไหลจากตราสารหนี้มันค่อนข้างใหญ่อะนะถ้าเราพูดกันแต่ว่าตราสารหนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะขาดทุนนะง่ายเพราะว่ามันให้ผลตอบแทนน้อยครับถ้าเราไปลงทุนตราสารหนี้ประเทศใดก็แล้วแต่เนี่ยถ้าแบบค่าเงินเขาผันผวนสัก 2-3% เนี่ยเราขาดทุนแล้ว เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปซื้อตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยคุณต้องมั่นใจค่าเงินพอสมควรเหมือนกันครับเวลาต่างชาติเขาจะเอาเงินเคลื่อนย้ายไปประเทศใดก็แล้วแต่เนี่ยเขาต้องมั่นใจก่อนว่า ประเทศนั้นนะค่าเงินโดยแนวโน้มเนี่ยไม่น่าจะอ่อนค่า อย่างน้อยเนี่ยแนวโน้มค่าเงินประเทศนั้นควรจะแข็งค่า เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดประเทศนั้นเนี่ยพอเขาไปซื้อตราสารหนี้แล้วบังเอิญเลยประเทศนั้นตลาดหุ้นดีด้วยเนี่ยเขาก็จะซื้อตราสารหนี้ด้วยแล้วเขาซื้อตลาดหุ้นด้วย ซึ่งข้อมูลที่ ผมเคยแจ้งพวกเราเนี่ยก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมตราสารหนี้ประเทศไทยเนี่ยขออภัยนะครับตราสารหนี้ประเทศไทยเนี่ยมีนาซื้อ 5,000 ล้าน เมษาซื้อ 30,000 ล้าน พฤษภาซื้อ 200 กว่าล้าน แต่ว่า มิถุนาเนี่ยซื้อ 42,000 ล้าน เดือน 7เนี่ยขายไป 8,000 ล้าน แต่ยังเน็ตในประเทศไทย 64,000 ล้าน เราก็เลยคิดว่ามันเป็นสัญญาณเหมือนกันนะว่าเขาซื้อตราสารหนี้ประเทศไทยอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยเงินบาทไทยอ่ะไม่น่าจะอ่อนค่า อย่างน้อยน่าจะแข็งค่านะ แล้วก็มาบวกกับ ข้อมูลบอลเนี่ยมันก็แปลกด้วยไง ถูกไหมพอเรามาดูข้อมูลบอลวะ อันนี้เรียกง่ายว่าช่วงนี้เป็น เราต้องติดตามนะ มันอาจจะเป็นช็อตเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้มันไหลเข้าบอลแล้วต้องดูว่าบอลมันจะล้นไปไหม แล้วตลาดพวกเกิดใหม่จะกลับมาไหม ถ้าเราพูดอย่างเงี้ยหมายความว่าพอเราย้อนกลับไปดูหน้า global flow เรานะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันปรับตัวลดลงมาแล้วมันเพิ่งเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้น ถ้าพูดตรงๆก็คือมันเป็น technical buy ในการซื้อกองทุนหุ้นจีน แต่ในขณะที่ หุ้น ยุโรปก็ดีนะครับ สหรัฐก็ดีหรือว่าเทคโนโลยีก็ดีหรือว่าธีม health science ก็ดีเนี่ยมันไม่ย่อนะ มันไม่เปลี่ยนแนวโน้มเลยนะ กลายเป็นว่าสัญญาณซื้อเกิดที่กองทุนหุ้นจีนเนี่ยพูดอย่างนี้ดีกว่า ถูกไหม นะมันก็น่าสนใจอ่ะในขณะที่อันอื่นมัน strong เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เงินมันอาจจะ move หรือเปล่า อันนี้เราต้อง น่าติดตามน่าสนใจ คราวนี้ถ้าเกิดว่าผมอาจจะทิ้งข้อมูลไว้แค่นี้นะ ถ้าเกิดว่ามีใคร นะครับต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าสิ่งใดที่ผมตอบได้จะตอบให้ตอบไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณพวกเรามากนะครับสำหรับใครที่จะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เข้าใจว่าปัจจุบันสามารถใช้ฟังก์ชันกองทุนได้แล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดตามได้นะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ